กราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม ที จี เค Gaming อีกแล้วนะครับ ไม่ใช่อีกแล้วสิ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับผมที่ผมเปลี่ยนชื่อชื่อช่องมาแล้วก็มาทำคลิปนะครับผม โอเคครับ วันนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมหน้าตามันแปลกๆนะ คือผมจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ผมไม่ได้
มันจะมีแก๊งให้อยู่ ไม่ว่าเลเวลสามนี่
เออ ในแก๊งอะไรวะ
เลเวลสามมีแก๊งให้อยู่ไหม
ขอเราไปไกลๆก่อนแล้วกันนะแม่ง โอเคครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่กันในเซิร์ฟ MORGAN CITY นะครับผม ซึ่งผมไม่ได้มาอยู่ในเซิร์ฟ FiveM นะครับผม คือ FiveM เนี่ยผม เอ่อ ไม่เชิงว่าเลิกเล่นนะครับผม ก็คือออกมาหาประสบการณ์เล่นมั่งนะครับผม ไม่เอาอยู่แต่เซิร์ฟเดิมมันเปื่อยนะครับ มันคือมันทำทุกอย่างแล้วอะ เออ ก็วันนี้นะครับผม เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ MORGAN CITY นะครับผม ผมแนะนำเลยว่าเซิร์ฟนี้ระบบถือว่าสุด สุดจริงๆนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเรียนปราณกันนะครับผม ก็ปราณมันจะมีกี่ปราณว่าสี่หรือห้าวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ สถานที่เรียนปราณนี่มีสี่นะครับผม มีปราณเพลิง ปราณหินผา ปราณสายฟ้า แล้วก็ปราณวารีนะครับผม แต่วันนี้เนี่ยผมจะไปเรียนปราณเพลิงนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะไกลแค่ไหนครับสำหรับปราณเพลิง ห้าจุดสามห้า กิโลเมตรเลยนะ แม่ไม่ไกลให้มันรู้ไปนะครับ นี่สำหรับสถานที่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม โห กูต้องขี่รถนานแค่ไหนวะเนี่ย ไกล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 เกินไปบางทีอะ บางทีอะนะ มันก็ไกลเกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อคนดู ผมทำได้ทุกอย่างครับผม ทุกคนดูล้อดิ ล้อมันน่าจะบั๊กนะครับผมตอนนี้ เออ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลย เอ่อ คันนี้คล้ายๆ อาร์ สามสอง นะ ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะ สามร้อย แคสเลยนะทุกคน คือตอนนี้อะ แคสเหลืออยู่หกร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าปานเพลิงมันกี่บาทนะ แต่ผมอยากได้ปานเพลิงสุดละ เออ แม่งโก้ดี ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่เรียนปานเลยดีกว่าครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ฟิว โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ใกล้มาถึงกันแล้วนะครับผม เฮ้ย เอ่อ ไอ้เหี้ยดู ไปขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้วะ แม่งเอ้ย กูต้องไปเริ่มใหม่เลยเหรอ โอ้โห โอเคทุกคนไป เดี๋ยวเจอกันบนเขาเลย ไอ้เหี้ย รถตกเฉย ขี่คันนี้ก็ได้วะ เคยหวั่นซะที่ไหนอะเนาะ คันไหนก็ขี่ได้หมดละ คันนี้ผมก็ใช้เงินเกมซื้อมานะครับผม ราคา สามหมื่น บาท คุ้มนะ คุ้มนะ วิ่งได้เกือบสองร้อยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน บนสถานที่เรียนปานเลยดีกว่านะครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ ไม่มาถึงแล้ว ผมจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย อ๋อ ก็เท่ เท่พอสมควร ไม่มี ตัวอะไรวะเนี่ย หมาเหรอ หมาหรือเสือ <laughs> เป็นหมาแล้วก็ให้เราเดินเข้ามาเลยครับผม นี่มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สถานที่เรียนปานนะครับผม ก็ให้เรากด L แล้วก็จะมีข้อความขึ้นมา ก็ให้เรากดตกลงไปนะครับผม โห ใช้เงินเขียว เจ็ดร้อยล้านบ้าบอเปล่า อื้อหือ กลืนน้ำลายจังหวะนี้ เราจะใช้เคสนะครับผมก็ห้าร้อยบาทเลย ผมเหลืออยู่หกร้อยแล้วอ่ะ โอเคก็ อืม ไป การซื้อเสร็จสิ้นนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ได้ปานเพลิงมาแล้ว ยาฮู ก็ ถ้าเรากดไปที่เห็ดนะครับ แล้วก็เมนูนะครับ กระเป๋าไอเทมหรือเปล่านะ น่าจะใช่ แล้วก็ นี่กระเป๋าวิชาปราณนะ ปานเพลิง แล้วก็กดใช้นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ เวลาเราวิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห ทำไมไม่เป็น ไม่เป็นไฟวะ เฮ้ย เนี่ยทำไมมันเป็นไฟแบบนี้วะ อันนี้คือไฟมึงอ่อนมากเลยนะ โอเค ทุกคนก็ โอเคอยู่ โอเค แล้วก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ก็ส่วนใครที่อยากเรียนปานก็มาดูกันได้นะครับผม ก็จะมีทั้งหมดนี่เลยนะครับ สี่ปานนะครับผม ก็จะมีปานเพลิง ปานหินผา ปานสายฟ้า แล้วก็ปานวารีนะครับผม สำหรับใครที่อยากเรียนปานไหนก็ไปกันได้นะครับ ปานเพลิงนี่น่าจะแพงสุดละ เออ นะครับผม ก็ผมขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะผมจะไปทำอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
We can make a wildfire getaway.